ครับ สวัสดีครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จะมาเล่าประวัติความเป็นมาเมืองขอนแก่น ดินแดนสวรรค์ของคนอีสาน ครับก็ขอขอบคุณข้อมูล ผู้เรียบเรียงตัวอักขระพยัญชนะมาในณที่นี้ด้วยนะครับ ครับสำหรับ ความเป็นมาของเมืองขอนแก่น ก็อยากให้คนรุ่นใหม่ และคนในปัจจุบันได้ทราบข่าว คนในจังหวัดของตัวเอง ว่าประวัติความเป็นมาจังหวัดของตัวเองเป็นมาอย่างไร ครับหากถูกใจก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับสำหรับเมืองขอนแก่นเป็นเมืองที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน ประมาณพุทธศตวรรษที่ 19 วัฒนธรรมล้านช้างแถบลุ่มแม่น้ำโขง พร้อมทั้งผู้คนเชื้อสายลาว ได้แผ่อิทธิพลมากลืนวัฒนธรรมขอมในเขตจังหวัดขอนแก่นจนหมดสิ้น คนจังหวัดขอนแก่นในยุคนี้จึงสืบทอดวัฒนธรรมล้านช้าง ทั้งทางด้านศิลปกรรม สถาปัตยกรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ ตลอดจน ตัวหนังสือ สมัยที่อาณาจักรล้านช้างรุ่งเรืองอยู่นั้น ครับ ในเขตจังหวัดขอนแก่นมีเมืองที่จัดการปกครองแบบหัวเมืองลาวขึ้นต่อเวียงจันทน์อยู่เมืองเดียวคือเมืองภูเวียง ครับ หัวเมืองลาวแต่เดิมกว้างขวางมาก ครอบคลุมบริเวณอาณาจักรหลวงพระบาง ด้านเหนือ รวมทั้ง 12 ปันนาจูโท หัวพันทั้ง 5 ทั้ง 6 ตอนใต้ของประเทศจีน อาณาจักรเวียงจันทน์รวมมาถึงภาคอีสานตอนบน อาณาจักรจำปาสักจดอาณาจักรเวียดนาม รวมทั้งอาณาจักรเขมร ประชากรในจังหวัดขอนแก่นมาจากเผ่าพันธุ์เดียวกันเป็นส่วนใหญ่ ในพื้นที่ ชาวพื้นเมืองเดิมในสมัยก่อนประวัติศาสตร์คาบเกี่ยวกับสมัยประวัติศาสตร์ มีร่องรอยโบราณคดีปรากฏเช่น ชุมชนโบราณนกทาบ้านนาดี ตำบลกุดท่า กิ่งอำเภอหนองนาคำ และที่โนนเมืองบ้านนาโพ อำเภอชุมแพ ตำบลชุมแพ ครับตำบลชุมแพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น มีอายุอยู่ประมาณ 3,000 ปีเศษๆต่อมาในสมัย และสมัยลพบุรีได้พบโครงกระดูก และเครื่องมือเครื่องใช้ของมนุษย์ในยุคสมัยนั้นไม่ทราบว่าเป็นเผ่าพันธุ์หรือชาติพันธุ์ใดๆแน่นอน เพราะดินแดนที่ราบสูงกว้างใหญ่ มีชนชาติโบราณเข้ามาอาศัยอยู่นาน เช่นชุมชนบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี พื้นที่จังหวัดขอนแก่น เดิมเคยอยู่ในอำนาจการปกครองของขอมมาก่อน มีโบราณสถาน ศาสนสถาน และศาสนาพราหมณ์ปรากฏอยู่ทั่วไป จากนั้นจึงตกอยู่ใต้อำนาจการปกครอง ของอาณาจักรล้านช้างเวียงจันทน์จำปาสักประชาชนลาวได้อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในดินแดนที่ราบสูง การอพยพของประชากรปรากฏชัดขึ้นในสมัยธนบุรี และต้นรัตนโกสินทร์ การอพยพของประชากรเข้ามาตั้งถิ่นฐาน บ้านเมืองอยู่ในเขตจังหวัดขอนแก่น แบ่งเป็น 3 เส้นทาง ใหญ่ๆ คือ 1. อพยพจากแขวงหลวงพระบางได้เข้ามาทางจังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดเลย เข้ามาตั้งถิ่นฐานในเขตอำเภอภูผาม่าน อำเภอชุมแพ และอำเภอสีชมพู สำเนียงภาษาพูดเหมือนกับชาวหลวงพระบาง ใช้วรรณยุกต์จัตวาเป็นส่วนใหญ่ 2. อพยพมาจากแขวงเวียงจันทน์เนื่องจากหลีกหนีภัยสงครามและถูกต้อนมาอันเนื่องจากการสงครามเข้ามาทางจังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองบัวลำพู เข้ามาตั้งถิ่นฐานในเขตอำเภอภูเวียง อำเภอสีชมพู อำเภอชุมแพ และอำเภอหนองเรือ สำเนียงภาษาที่ใช้วรรณยุกต์ตรีเป็นส่วนมาก 3. อพยพจากแขวงจำปาสัก เมื่อขอมสิ้นอำนาจการปกครองดินแดนที่ราบสูงโคราช แล้วชาวลาวก็ได้อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานเป็นจำนวนมากยิ่งขึ้น โดยอยู่ที่เมืองทุ่ง ซึ่งเป็นชุมชนขนาดใหญ่ ปัจจุบันอยู่ในเขตอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด แล้วจึงอพยพขึ้นมาตามลำน้ำชี มาตั้งบ้านเรือนเป็นชุมชน กระจายอยู่ในพื้นที่ส่วนใหญ่ของจังหวัดขอนแก่น ในเขตอำเภอเมือง อำเภอน้ำพอง อำเภอบ้านไผ่ อำเภอชนบท อำเภอมัญจาคีรี ออกสำเนียงภาษาใช้วรรณยุกต์โทเป็นส่วนมาก สำเนียงพูดของชาวจังหวัดมหาสารคาม และจังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อปีประมาณ พ.ศ.
2322 ใน รัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หลังจากกองทัพไทยยกเข้าตีกรุงพนมเปญ และยึดเขมรได้แล้ว ก็ได้ยกตามลำน้ำโขง ขึ้นไปตีเมืองจำปาสัก และตีเมืองเวียงจันทน์ได้ในที่สุด อาณาจักรล้านช้างก็ตกเป็นเมืองขึ้นของไทยตั้งแต่นั้นมา เมื่อปีพ.ศ. 2340 มีกลุ่มคนประมาณ 300 กว่าคน นำโดยท้าวเพียเมืองแพน อพยพมาจาก บ้านชีโรนแขวงเมืองสุวรรณภูมิปัจจุบัน ที่อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด มาเลือกชัยภูมิบ้านบึงบอนบ้านเมืองเก่า อำเภอเมืองขอนแก่น เป็นที่ตั้งชุมชนใหญ่โดยขออนุญาต และขอยกเป็นเมืองขอนแก่นจากพระยา นครราชสีมา พระยานครราชสีมาได้มีใบบอก ไปกรุงรัตนโกสินทร์สมัยพระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก มีพระบรมราชโองการยกฐานะบ้านบึงบอนเป็นเมืองขอนแก่น พ.ศ. 2369 เกิดกบฏเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์ขึ้น เมื่อปราบกบฏเรียบร้อยแล้วโปรดเกล้ายกบ้านภูเวียง ซึ่งเดิมเคยเป็นเมืองโบราณอยู่แล้ว เป็นเมืองภูเวียงขึ้นกับเมืองขอนแก่น ในสมัยรัชกาลที่ 3 พ.ศ. 2381 เมืองขอนแก่นได้ ถูกย้ายจากบ้านดอนพันชาติกลับมาตั้ง ริมบึงบอนทางด้านทิศตะวันตก ในสมัยรัชกาลที่ 4 พ.ศ. 2398 ย้ายเมืองขอนแก่น ไปตั้งที่บ้านโนนทอง ฟากบึงบอนทางทิศตะวันออกบริเวณบ้านโนนทันอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นในปัจจุบัน พ.ศ. 2410 ย้ายเมืองอีกครั้งไปตั้งที่บ้านดอนบม บริเวณฝั่งตะวันออกบริเวณบ้านดอนบมตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นในปัจจุบัน ด้วยเหตุผลทางด้าน การคมนาคมสะดวกเนื่องจากต้องใช้แม่น้ำในการ คมนาคมติดต่อ ซึ่งห่างจากจุดที่ตั้งปัจจุบันราวๆ 8 กิโลเมตร ปีพ.ศ. 2434 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้โปรดเกล้าให้ พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคม ขึ้นไปเป็นข้าหลวงต่างพระองค์ เนื่องจากทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เปลี่ยนแปลงระบบ การปกครองหัวเมืองลาวใหม่ โดยเปลี่ยนบริเวณหัวเมืองลาวฝ่ายเหนือเป็นหัวเมืองลาวพวน เมืองขอนแก่นไปขึ้นกับเมืองลาวพวน ตอนเสด็จผ่านเมืองขอนแก่น ได้ไปประทับแรมที่บ้านทุ่มหนึ่งคืน เพราะเส้นทางคมนาคมหรือทางม้าโคเกวียน แต่ก่อนจากนครราชสีมาต้องผ่านมาเมืองชนบท ผ่านบ้านทุ่มไปยังหนองคาย ทรงเห็นว่าบ้านทุ่มทำเลดี มีผู้คนอาศัยอยู่หนาแน่น ใกล้เส้นทางไปมาในสมัยนั้น จึงโปรดให้ย้ายเมืองขอนแก่นจากบ้านดอนบมไปตั้งที่บ้านทุ่ม บริเวณบ้านทุ่ม ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ในปัจจุบัน ซึ่งห่างจากที่ตั้งปัจจุบันประมาณ 13 กิโลเมตร เปลี่ยนนามตำแหน่งเจ้าเมืองเป็นผู้ว่าราชการเมือง ต่อมาในปีพ.ศ. 2436 ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในแผ่นดิน กรณีพิพาทไทยกับฝรั่งเศส เป็นเหตุให้ไทยต้องเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้แก่ฝรั่งเศส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้แบ่งการปกครองออกเป็นมณฑลจังหวัดอำเภอ ตำบล และหมู่บ้าน สังกัดกระทรวงมหาดไทย จังหวัดขอนแก่นได้โอนไปขึ้นกับมณฑลอุดร ปีพ.ศ. 2442 เนื่องจากบ้านทุ่มในฤดูแล้งกันดารน้ำไม่เหมาะแก่การตั้งเมืองใหญ่ จึงโปรดย้ายเมืองจากบ้านทุ่ม กลับไปตั้งที่บ้านเมืองเก่าบริเวณบึงบอนด้านตอนเหนือ บ้านเมืองเก่าตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ในปัจจุบัน ต่อมาปีพ.ศ. 2447 ได้เปลี่ยนนามตำแหน่งผู้ว่าราชการเมืองขอนแก่นเป็นข้าหลวงประจำบริเวณลำชี จนปีพ.ศ. 2450 โปรดเกล้าให้ย้ายศาลากลางมาตั้งที่บ้านพระลับ บริเวณที่เป็นที่ทำการเทศบาลนครขอนแก่นในปัจจุบัน และโปรดให้เปลี่ยนนามตำแหน่งข้าหลวงประจำบริเวณลำชีมาเป็นผู้ว่าราชการเมืองตามเดิม ปีพ.ศ. 2459 โปรดเกล้าให้เปลี่ยนคำว่าเมืองมาเป็นจังหวัด และให้เรียกเจ้าเมืองว่าผู้ว่าราชการ จนเมื่อเปลี่ยนการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตยแล้ว โดยเปลี่ยนนามผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นข้าหลวงประจำจังหวัดอีกครั้งหนึ่ง และในตอนหลังปีพ.ศ. 2495 ทางราชการได้ประกาศให้เปลี่ยนกลับเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดครับจนกระทั่งพ.ศ.
500 เขต สมัยพระท่านจอมพลถนอมกิตติขจรเป็นนายก รัฐมนตรีจึงได้ย้ายศาลากลางจังหวัดมาสร้างใหม่ ที่บริเวณสนามบินเก่าเรียกว่า ศูนย์ราชการ ซึ่งเป็นไปตามดำริของพระจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์อดีตนายกรัฐมนตรี ที่ได้เริ่มต้นไว้ตั้งแต่แรกครับ ก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับเข้ามาชมมาฟังให้จนจบ ครับสำหรับคนที่เกิดในเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น หากเข้ามาดูจะรับทราบรับรู้ว่าประวัติความเป็นมาบ้านเกิดของตัวเอง เป็นมาอย่างไรพอสังเขปจะได้รู้ประวัติความเป็นมาของปู่ย่าตายายตัวเองครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับที่มารับฟังรับชมจนจบ ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ อย่าลืมครับกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับ สวัสดีครับ